ฉันลืมตาขึ้นมามองเธอในยามเช้าตรู่แอบหอมแก้มเธอเบาๆทั้งๆที่เธอไม่รู้ฝันกลางวันด้วยกันดอกไม้ของเธอกับฉันแค่มีวันเหล่านั้นก็มีความสุขเหลือเกินแต่เมื่อเวลาผ่านไปรักของเราก็จางหายกลายเป็นภาพของความทรงจำดีๆที่โดนสะกดไว้ไม่มีเธอกับฉันไม่มีวันเหล่านั้นและไม่มีทางที่ฉันได้กุมมือเธอแม้คราใดดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน ถ้าเธอจะให้ใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไรจะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้จะขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใครเจ้าดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน ถ้าเธอจะให้ใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไรจะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้จะขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใคร I wanna tell you about something that we should be together but there's someone that be there just break me down forever นึกถึงเธอเมื่อตอนตื่นนอนแต่ตอนเช้าเวลาเก้านาฬิกาก็คิดถึงทุกที When you shine like every day for my heart and I wanna pay down with you oh baby เรื่องที่ทั้งคืน
ไม่คิดถึงแต่
make me wanna try to get up ตอนตื่นแค่ไม่อยากให้เธอต้องกลายเป็นคนอื่นแต่แค่ได้แค่เกตหาแล้วนั่งลงเดือฟื้น Baby I forget you all my life each had that you know thing that are beautiful แค่เธอจะไปก็เหมือนจะตายตะเกียกตะกายไม่ค่อยสบายจะทำยังไงเหมือนดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน
เจ้าดอก
ถ้าเธอจะให้ใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไรจะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้จะขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใครเจ้าดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน ถ้าเธอจะให้ใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไรจะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้จะขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใคร
เอาเป็นว่าแม้เข็มของนาฬิกายังไม่มีวันจะเดินกลับมาทุกครั้งทุกคราที่เคยจดจำนั้นทำให้ช้ำเหลือเกินแม่ยา
เมื่อเช้าไกลหน้าหนาวกินแต่ข้าวกับค้างคาวไม่มีเธอถึงกับเบลอโอ้อยากเจอเธอเหลือเกิ
เปรียบกับด้ามปากกาที่หาไม่เจอต้องเพ้อละเมอนะเออเจ้าเธอจะรู้ตัวไหมเฮ้อ
น ไม่เฮอ
เหมือนจะเบลอ
แสงในยามเช้าเคยงดงามในหน้าหนาวไม่อยากให้เธอต้องไปกับเขาถ้าจะไม่ทำให้ใครต้องร้าวดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน
เจ้าดอก
ถ้าเธอจะให้ใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไรจะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้จะขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใครเจ้าดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน ถ้าเธอจะให้ใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไร จะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้ จะขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใคร ฉันลืมตาขึ้นมามองเธอในยามเช้าตรู่แอบหอมแก้มเธอเบาๆทั้งๆที่เธอไม่รู้ฝันกลางวันด้วยกันดอกไม้ของเธอกับฉันแค่มีวันเหล่านั้นก็มีความสุขเหลือเกินแต่เมื่อเวลาผ่านไปรักของเราก็จางหายกลายเป็นภาพของความทรงจำดีๆที่โดนสะกดไว้ไม่มีเธอกับฉันไม่มีวันเหล่านั้นและไม่มีทางที่ฉันได้กุมมือเธอแม้คราใดดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน ถ้าเธอจะให้ใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไรจะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้จะขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใครเจ้าดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน ถ้าเธอจะให้ใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไรจะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้จะขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใคร I wanna tell you about something that we should be together but there's someone that be there just break me down forever นึกถึงเธอเมื่อตอนตื่นนอนในตอนเช้าเวลาเก้านาฬิกาก็คิดถึงทุกที When you shine like every day for my heart and I wanna pay down with you oh baby
มันคิดถึงแต่เรื่องที่ทั้งคืน Make me wanna try to get up ตอนตื่นแค่ไม่อยากให้เธอต้องกลายเป็นคนอื่นแต่แค่ได้แค่ get high แล้วนั่งนุ่งเดินฝืน Baby I forget you all my life each had that you know thing that are the beautiful แค่เธอจะไปก็เหมือนจะตายตะเกียกตะกายไม่ค่อยสบายจะทำยังไงให้เหมือนเก่า
เจ้าดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน ถ้าเธอจะให้ใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไรจะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้จะขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใครเจ้าดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน ถ้าเธอจะให้ใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไรจะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้จะขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใคร
เอาเป็นว่าแม้เข็มของนาฬิกายังไม่มีวันจะเดินกลับมาทุกครั้งทุกคราที่เคยจดจำนั้นทำให้ช้ำเหลือเกินแม่ยา
เมื่อเช้าไกลหน้าหนาวกินแต่ข้าวกับค้างคาวไม่มีเธอถึงกับเบลอโอ้อยากเจอเธอเหลือเกิ
เปรียบกับด้ามปากกาที่หาไม่เจอต้องเพ้อละเมอนะเออเจ้าเธอจะรู้ตัวไหมเฮ้อ
น ไม่เฮอ
เหมือนจะเบลอ
แสงในยามเช้าเคยงดงามในหน้าหนาวไม่อยากให้เธอต้องไปกับเขาถ้าจำไม่ทำให้ใครต้องร้าวรานไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน
เจ้าดอก
ถ้าเธอจะให้ใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไรจะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้จะขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใครเจ้าดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน ถ้าเธอจะให้ใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไรจะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้จะขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใคร ฉันลืมตาขึ้นมามองเธอในยามเช้าตรู่แอบหอมแก้มเธอเบาๆทั้งๆที่เธอไม่รู้ฝันกลางวันด้วยกันดอกไม้ของเธอกับฉันแค่มีวันเหล่านั้นก็มีความสุขเหลือเกินแต่เมื่อเวลาผ่านไปรักของเราก็จางหายกลายเป็นภาพของความทรงจำดีๆที่โดนสะกดไว้ไม่มีเธอกับฉันไม่มีวันเหล่านั้นและไม่มีทางที่ฉันได้กุมมือเธอแม้คราใดดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน ถ้าเธอจะให้ใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไรจะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้จะขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใครเจ้าดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน ถ้าเธอจะให้ใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไรจะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้จะขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใคร
I wanna tell you about something that we should be together But there's someone that be there just break me down forever นึกถึงเธอเมื่อตอนตื่นนอนแต่ตอนเช้าเวลาเก้านาฬิกาก็คิดถึงทุกที When you shine like every day for my heart and I wanna pay down with you oh.